ครับ สวัสดีครับ ก็ผมนายแพทย์ศิวดล วงศ์ศักดิ์นะครับ ก็ปัจจุบันเป็นรองผู้อำนวยการ โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ก็ที่ได้เรียนหลักสูตรนี้ก็เพราะว่าท่านผู้อำนวยการแนะนำมานะครับ เพราะท่านเคยมาเรียนแล้วบอกว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ดีมากได้ความรู้ นะครับ ก่อนมาเรียนก็ต้องเรียนตามตรงครับว่าไม่ได้เข้าใจในเรื่องที่จะมาเรียนมากนัก แต่พอได้เข้ามาเรียนแล้วนะครับ ก็เป็นหลักสูตรที่ทำให้เข้าใจเรื่องของการวางแผนยุทธศาสตร์ และกระบวนการวิธีการต่างๆ รวมถึงความคุ้มทุนนะครับ ก็เป็นหลักสูตรที่ประทับใจมากครับ แล้วก็ผมยังคุยกับ ทีมงานเลยครับว่าท่านอาจารย์หรือว่าทีมงานนี้มีหลักสูตรอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมไหม เพราะว่าอยากจะมาเรียนเป็นความรู้เพิ่มเติมครับ ก็ถ้าใครได้มีความสนใจนะครับ ผมแนะนำเลยครับ เป็นหลักสูตรที่ได้ทั้งความรู้ได้ความสนุกสนานและที่สำคัญครับ สามารถ เอาความรู้และการทำงานที่ได้เรียนไปเนี่ยไปใช้ได้จริงนะครับ